สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงาน โดยรวมของงานก็ค่อนข้างดีค่ะ มีการพัฒนาไปอย่างเป็นลำดับ สามารถพัฒนางานให้ก้าวหน้าได้ดี สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศ ช่วงนี้เหมือนคุณต้องเข้าประชุมบ่อย หรืออีกนัยหนึ่ง คุณอาจจะได้รับหน้าที่ในการพูดบรรยาย พูด present ซึ่งคุณก็ต้องค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ ต้องเตรียมตัวให้ดีค่ะ เดี๋ยวจะเกิดอาการประหม่าได้ ส่วนในเรื่องของการทำงาน ก็ถือว่าคุณมีลูกน้องที่ดี ที่ช่วยคุณทำงานได้อย่างราบรื่น แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็อาจจะมีลูกน้องบางคนที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนัก ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตการทำงาน มันก็ต้องแก้ไขกันไปนะคะ สำหรับคนที่ค้าขายทำธุรกิจ ถ้าช่วงนี้ลูกค้าซบเซา ดูเงียบๆ แนะนำนะคะ ว่าให้ใช้การโฆษณาการประชาสัมพันธ์ หรือการจัดอีเวนต์ เพื่อการแนะนำสินค้ากับกลุ่มลูกค้าโดยตรง จะได้ผลมากกว่าค่ะ และอาจจะมีโอกาสได้เข้าอบรม หรือ take course สั้นๆ เพื่อไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม จะทำให้คุณมีทักษะมากยิ่งขึ้นค่ะ การเงินไม่ค่อยดีเลย จะไปยืมใครหรือคาดว่าจะได้เงินคืน เราอาจจะผิดหวังได้นะคะ ช่วงนี้ถ้ามีใครมาขอยืมเงิน ต้องบอกเลยนะคะ ว่ามีโอกาสไม่ได้คืนสูงค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้หวานชื่นค่ะ อาจมีการไปเที่ยวด้วยกัน คู่ใดที่มีปัญหา จะมีการคุยกัน เคลียร์กัน ปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุและผล เหมือนทั้งคู่ คอยอยู่เคียงข้างกัน และก็ชักนำกันไปในสิ่งที่ดีค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจมีโอกาสได้เจอคนที่รออยู่ เขาคนนั้นเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ และสามารถช่วยเหลือเราได้ ชี้นำเราไปในทิศทางที่ดี ก็ให้ลองเปิดใจพูดคุยศึกษากันดูนะคะ เรื่องของสุขภาพ ระวังสภาวะทางจิตใจ อาจจะเกิดความเครียด ความกดดัน จนทำให้เป็นโรคไมเกรน ปวดหัว และก็ระวังในเรื่องของท่านั่ง ถ้าทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ คุณก็ควรที่จะยืดเส้นยืดสาย ทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะมีอาการปวดแข้งปวดขา รู้สึกตึงหรือเมื่อยตัวได้ เพราะอยู่ในท่าเดิมนานเกินไปค่ะ เรื่องของโชคลาภ ถ้าเป็นคนชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว ก็แนะนำลองเสี่ยงเลขทะเบียนรถดูนะคะ มีโอกาสที่เลขทะเบียนรถจะเป็นเลขนำโชคของคุณได้ค่ะ